เจ้าของโชว์รูม Galax เขาบอกว่าขอรีวิวแบบ real ๆห้าม fake ห้ามอวยเอาจริงจัง เนี่ยท้ายออกแต่มันยังอยู่เห็นไหมลองขับแบบคนธรรมดาทั่วไปขับ เนี่ยท้ายออกแต่มันยังอยู่เห็นไหม เนี่ย เห็นปะ เนี่ย เห็นปะ เนี่ยมาด้วยความเร็วขนาดเนี้ย
เออรถแม่งอยู่นะแต่กูไม่อยู่แล้วแต่กูไม่อยู่แล้วแต่กูลง กูไม่อยู่แล้ว
ได้ยัง ได้ไหมทรงผมเป็นไงหล่อยังแต่งตัวปกเสื้อเป็นไงได้ยังเอ้ยระหว่างกูกับรถอะไรเท่กว่า
พี่เท่กว่า
ใช่ป่ะ
ใช่
แต่ยังไงก็เท่ไม่สู้คันนี้ครับทั้ง2คันครับวันนี้เราอยู่กับการทดสอบรถครับของ Deepal ครับทางด้านซ้ายมือเป็น L07 ครับและทางด้านขวามือผมเป็น S07 ครับมีทั้ง SUV และซีดานครับเจ้าของโชว์รูม Galax เขาบอกว่าขอรีวิวแบบ real ๆห้าม fake ห้ามอวยเอาจริงจังมึงรู้สึกไงก็อย่างนั้นเลยนะครับไปดูกัน เฮ้ย ตอนนี้ครับเราอยู่บนรถ Deepal L07 ซึ่งเป็นซีดานครับ เฮียแม่งเขาดึงเลยสัตว์ เฮียเฮ้ยขับดี ดีเลย ดีเลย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 
โหลนี่ไปแล้ว
เฮียขับดี ดีรถแม่งเอาอยู่เลย นี่ไงสไลด์ไปทีพร้อมนะออกตัวนะ
ครับ
ในโหมดสปอร์ตนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปถึงจุดเบรกกัน พร้อม one two จุ่มคันเร่งครับ ออกครับ ไปค่ะ ไปค่ะ ร้อยแล้วเบรก เบรกเบรกเบรก ไอ้เหี้ยอยู่ทุกอย่างยกเว้นตากล้องกูไม่อยู่แล้ว เฮียอ่ะเอานี้ลองขับแบบคนธรรมดาทั่วไปขับ นี่ขับเบาๆนะนี่คือขับเบาๆนะ เนี่ยท้ายออกแต่มันยังอยู่เห็นไหมลองขับแบบคนธรรมดาทั่วไปขับ เนี่ยท้ายออกแต่มันยังอยู่เห็นไหมเดี๋ยวพี่จะหักพวงมาลัยเร็วๆเพื่อให้ท้ายออกนะ1 2 3
ไป
เนี่ย เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ยรถมัน save ตัวเองเว้ยดูนะจะหักพวงมาลัยเร็วทีเดียวนะหักซ้ายฮึบ เนี่ย เห็นปะ เนี่ย เห็นปะรถมันเอาอยู่
คุณสามารถพูดได้ คุณสามารถพูดได้เลยว่าจะเลือกรายการที่เท่าไหร่ค่ะ
เห็นไหม เนี่ยจังหวะที่รถท้ายมันออกเมื่อกี้เห็นปะพอจังหวะที่ท้ายมันออกปุ๊บรถมันรู้เลยว่ารถมันเสียอาการอยู่
คุณสามารถพูดได้เลยว่าจะเลือกรายการที่เท่าไหร่ค่ะ
ดังนั้นซึ่งนั่นหมายความว่า ผมกำลังจะทำให้รถมันเสียอาการเรื่อยๆครับเพื่อให้รถมันรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงกับมัน
คุณสามารถพูดได้
เนี่ย
คุณสามารถพูดได้เลย
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ แม่งที่ปลอดภัยมากนะอันเนี้ยอันนี้คือสำคัญอ๋องดู
คุณสามารถพูดได้เลยว่าจะเลือกรายการ
ดู หักเฮ้ย เห็นไหมพอท้ายมันออกมันอยู่เลยเห็นปะ
ยกเลิกให้คุณแล้วค่ะ
ไอ้เหี้ย เจ๋งเฮ้ย
ไม่พบสถานที่ที่คุณพูดถึงนะคะ
เนี่ยดี ดี
ได้เลยค่ะ ไม่รองรับการทำงานด้วยเสียงค่ะ
ไม่ดีอย่างเดียว ไม่ดีอย่างเดียว มันพูดไม่หยุดเลยอะ แล้วเราก็ปิดไม่เป็นด้วยไง
กรุณาเลือก
เรายังไม่ได้คุยเรื่องวัสดุอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไม่รู้สเปคด้วย แต่รู้แค่ว่ามันขับดีมากคนดูก็หาว่าอวยฮะหาว่าเขาจ้างเรามาอีกไม่ได้จ้างครับขอเขามาเลยดีเลย
จากเลยตะกี้ที่เราสดๆกันตรงนู้นเราถามว่ายังไม่ลอง
เอางี้พี่ โดยธรรมชาติของรถเนี่ย
ครับ
โดยธรรมชาติพอเราเติมคันเร่งไปเนี่ยรถจะทะยานไปข้างหน้า
อ่า
ถูกไหม
ครับ
เมื่อเราหักพวงมาลัยปุ๊บรถมันยังจะมีแรงเฉื่อยที่ทะยานไปข้างหน้าอยู่
ฮะ
แน่นอนมันเลยจะต้องทำให้รถเสียอาการคือท้ายมันไหลออกแต่รถคันนี้มันดีอย่างหนึ่งพอท้ายมันไหลออกเสร็จปุ๊บรถมันรู้แล้วว่ารถมันเสียอาการรถมันอยู่เลยพี่พอมันล็อกตัวมันจับตัวเองได้มันเข้าไปใหม่ได้เลยขับเอียดเอียดเอียดไม่ใช่เลยนะผมพยายามให้รถมันเสียอาการให้เยอะที่สุดเพื่ออยากจะรู้ว่ารถมันเอาอยู่หรือเปล่า
แต่มันล็อก
มันอยู่เลย
กลับมา
มันอยู่เลย
อันนี้ก็ลูกค้าเรานะฮะ
ใช่ฮะ
ซื้อรถกับเรา
<laughs> ใช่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 
<laughs> นะครับผม
ครับเซลล์ที่นี่สวยมากครับบอกเลย
น่า นี่ดีตรงนี้โอเคซื้อเพราะเซลล์
ดีนี้ฮะ อะไรครับ
ซื้อเพราะเซลล์
ซื้อเพราะว่าเจ้าของโชว์รูมฮะ <laughs> ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ พร้อมครับ
สบาย เบลมีกลัวอะไรฮะ พี่น้อง
ตอนนี้เราเข้าโหมดอยู่ในโหมดของสปอร์ตพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ไป one two three ไปบทจบหมดคันแรกครับ
ไปฮะ
แล้วถ้าเทียบกับตัวสปอร์ตตัวไอตัวซีดานไอตัวซีดานมันใจนี่มากกว่า ปาเห็นไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่
นี่ผมกระแทกคันเร่งเข้าไปอีกทีนะ
โอ้โห
แต่ช่วงล่างมันก็ SUV ครับ
เออ
มันจะมาสปอร์ตเลยไม่ได้เนาะ ผมจะลองหักพวงมาลัยขวาทีเดียวดูนะครับทุกคน เห็นไหม
โอ้โห
พอท้ายมันออกปุ๊บมันจะรู้เลยว่ามันต้อง
เออ
drop ในส่วนไหนบ้างเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองหักพวงมาลัยขวาเพียงหนึ่งทีนะครับ เห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยเมื่อกี้เสียการหนักมากนะ
อืม
แล้วมันอยู่เลยเห็นปะ
รถหรือผมฮะ
ได้ รถอยู่แต่คนกระเด็นไปแล้ว
เออ
เนี่ย
เออเออเออ
ผมหักพวงมาลัยค้างเห็นไหม เห็นไหมครับว่า เหมือนรถมันประมวลผลของมันแล้วว่า
เออ แล้วทำงานไวมาก
ใช่แล้วมันควรต้องชะลอตรงไหน บางทีพอเข้า safe mode นะครับสมมติว่ารถบางคันมันเข้า traction control ปุ๊บรถมันหายไปเลยนะ
ครับ
พอรถมันหายไปเลยบางทีมัน control อะไรต่อไม่ได้แต่รถนี้มันยังมีกำลังให้เรา
อืม
control ต่อได้ พี่ดีมลองนั่งเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวขับให้นั่ง วันนี้เรารับหน้าที่เป็น driver นะครับให้กับคุณดีม
<laughs> นี่อะไรเนี่ยคุณ
Respect View ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะขับแล้วคุณอยู่ดีคุณลากผมขึ้นมานั่งเนี่ย
ไม่ใช่
นี่รถบ้านนะ
บ้านรถบ้าน
อ๋อ
ครับ
โอเค บ้านไหนเนี่ยพี่บ้านไหนบ้านไหนเนี่ยพี่บ้านไหน
ไอ้ละ
บ้านไหน คุณโอมคุณพาผมมาทำอะไรเนี่ยคุณโอมโอ้โห โอ้โหนี่กวาดเป็นแบบ นึกว่าคุณแข่งดิฟอยู่ป่ะเนี่ย คุณโอม
เห็นปะ อยู่ปะ
เฮ้ยมันอยู่นะ
เนี่ยขนาดเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะลองหักซ้ายอีกทีนึง
เออ โอ้โห
อ่ะเนี่ยพี่ดูดิ เนี่ยมาด้วยความเร็วขนาดเนี้ย
รถแม่งอยู่นะแต่กูไม่อยู่แล้วแต่กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
ดี
โอ้โห
ดี
รถมันอยู่กูไปก่อนนะ
ไปไหนอะ
ขอบคุณครับ
ครับพี่
ขอไปอ้วกแป๊บ
ก็คือด้วยความที่ผมก็แข่งรถเล็กไซส์ใกล้เคียงกันนะครับโดยรถธรรมชาติทั่วไปครับเวลารถเข้าโค้งแรงๆเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
แน่นอนท้ายมันไปก่อนแน่นอนซึ่ง
ครับ
อ่า
มันสวนทางกับพวงมาลัยพวงมาลัยไปขวาท้ายมันไปซ้าย
อ่า
ครับ
อ่า
อ่ะฮะเมื่อท้ายมันไปท้ายเสร็จปุ๊บมันต้องฝืนพวงมาลัยกลับมาแล้วเติมคันเร่งเข้าไป
ดูดอก
ครับ
อ่า
ไอ้นี่ไม่ต้อง
ครับ
มันดูแลตัวเองได้
อ๋อ
มันเป็นรถที่เราไม่ต้องไปดูแลมันมันดูแลตัวเองได้
อืม อืม
หักสวนขวาเติมคันเร่งเดี๋ยวมันกลับมาเอง
อ่า
คืออย่างนี้คือผมคงไม่ได้บอกว่าช่วงล่างมันดีที่สุดนะแ
อ่า
อ่า
ต่ผมก็เลยจะบอกว่า รถไฟฟ้าแบรนด์ไหนก็ได้แต่ถ้าคุณจะเอาความปลอดภัยอ่ะผมว่า Deepal นี่แหละ
อ่า
ต้อง
ถามพี่แพนบ้าง
<laughs>
ถามว่าเจอครับ
ถามพี่แพนนะ
อ่าอ่า
จากประสบการณ์การขับขี่ในรถมาหลากหลายรูปแบบ
อืม
ครับ
แล้วก็พี่แพนเป็นเจ้าของโชว์รูม
เจ้าของโชว์รูมเจ้าของโชว์รูม
อืมอืม
ดีพาวด้วย
ครับ
อืม
ต้องถามพี่อย่างงี้ว่าพี่ประทับใจอะไรกับ
อืม
รถสองคันนี้
ก็ประทับใจกับproduct ที่เราได้มาดีกว่าเพราะว่าที่ขับอะนะก็เห็นอยู่ว่า
ครับ อ่าฮะ ครับ
ตัวรถอ่ะมันช่วยเราทุกอย่างดีมาก
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการขับหรือไม่มีประสบการณ์ในการขับ
อืม
ถ้าสมมุติว่า อยู่ในจังหวะที่ไปปุ๊บแล้วเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยตัวรถมันช่วยเลยมัน save
ถูกต้อง
เรามาก
อ๋อ
ใช่
ขอให้มันช่วยได้ครั้งเดียวอ่ะก็คุ้มละ
ถูกครับเอาแบบคำคมๆเลยนะ
คุ้มละ อืม
ครับ
ถ้าเราตีมูลค่าของเราอะตีมูลค่าชีวิตของเราเกิน 1 ล้านบาทขึ้นไปอะ
อืม ใช่ อืม
ครับ
รถแบบนี้ตอบโจทย์เลยครับ
อืม
เวลาสมมติมัน save ชีวิตคุณครั้งเดียวอะนี่ถือว่าคุ้มแล้วครับใช่เอาอย่างนี้บอกราคาตรงนี้เลยพี่
อืม ก็ S07
S07
1,399,000
ถ้า
1 ล้าน
ตัว L07 1,329,000
L07
นี่ล้านต้น
ห่างกัน 70,000
มีทั้งหมดกี่สาขาครับ
มี4สาขาครับ
มีที่ไหนบ้างครับ4 สาขา
ตอนนี้ กาแล็กนะครับโชว์รูมดีพอกาแล็กมี4สาขานะครับตอนนี้ก็มีสุวินทวงศ์
ครับ สุวินทวงศ์
พระราม2
พระราม
กาญจนาภิเษก
2 กาญจนาภิเษกครับ
แล้วก็ระยองครับผม
ระยอง
ครับผม
3ที่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นพี่ดิม
4ที่อืม
ใครสนใจอยากจะเข้าไป
ครับ
อืม
test drive ก็
ครับ
อืม
ติดต่อนะฮะไป
อืม
ครับ
ทางโชว์รูมได้เลยนะ
ใช่
อืม
ครับ บอกว่ามาจากช่อง dcar มาจากช่อง Respect นะครับเขาจะจัดคิวไว้ให้
ครับ
จัดคิวพิเศษ
ฮะฮะ
นะครับ
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วถ้ามาจากช่อง300ฮะหันไปดูกำลังแคะนิ้วเลยฮะกัดนิ้วอยู่เลยฮะ
ครับ
กำลังกัดนิ้วอยู่เลยครับ
ช่อง 300ได้อะไรครับ
ซื้อรถมือสองดีกว่า
ซื้อเราไปสองดีกว่า
ไม่ได้สิ
เดี๋ยวขอนำเสนออีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็300กาลาดก็เป็นหนึ่งใน
ครับ
partner
ครับ
ของกาแล็กเหมือนกันนะครับผม
อุ้ยมาแล้ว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 โอ้ย
โอ้ ไม่ค่อยเลย
เอางี้เลยก่อนเหมือนกับว่าเป็น
ครับ
concept ใหม่ของการจำหน่ายรถดีกว่า
ครับ
ครับ
อย่างสมมติเสื้อแบรนด์
อ่ะฮะ
ก็จะมีร้านเขาเรียกว่า multi-brand คือ
multi-brand ครับ
ขายหลายแบรนด์
ครับ
แชมป์เหมือนกันแชมป์เนี่ยเป็นคนนำเสนอ
ครับ
concept นี้ให้กับทางกาแล็ก
ครับ
ซึ่งเราดูว่าเฮ้ยมันเป็นตลาดที่น่าทำ
ครับ
ก็คือแชมป์เนี่ยก็จะเป็น EV นะ
EV Car Center ครับ Multi Car ครับ
EV Car Center นำเสนอเลย
นึกถึง EV Car นึกถึง EV Car Center ครับ
ขอบคุณพี่แฟนครับขอบคุณพี่แฟนครับนี่นะครับ
ครับครับผมครับผมครับพี่
ครับผม โชว์รูมกาแล็กซ์ครับโชว์รูมกาแล็กนะครับฝากไว้ด้วยครับมี4สาขานะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ครับผม
เยี่ยมฝากช่องพี่ดีมด้วย
ฝากด้วยครับ
ครับฝากช่องผมด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
อันนี้กล้องอันนี้กล้องพี่ใช่ไหม
ใช่ครับฝากช่องผมครับ
ฝากช่องdcarด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากช่องของพี่ด้วย
ฝากเลสเปคไปด้วยครับกดไลค์กดติดตามครับผม
ครับผมฮะ ครับผมฮะยังไงก็กด
ครับผม
unfriend ฝั่งนี้แล้วก็มากดไลค์ฝั่งนี้ได้เลยนะครับ
<laughs> ทุย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ซื้อรถคันนี้ไม่คุ้มแล้วพี่ยังไงก็ไม่คุ้มแล้ว
ครับ
ไอเรือนไม้หายไปไหน
อ๋อเริ่มมาอยู่นี่ครับผมอยู่ด้านนี้แต่ว่ายิงขึ้นกระจก
อ๋อ
ครับผมเป็น
โถปากเสียไอ้เหี้ยกูเนี่ยแม่ง
ระบบ
พระรามเก้าคาเฟ่
ครับนาย ครับแต่ตอนนี้
มันปิดแล้วไม่ใช่ครับ
นายฮะแต่ว่าตอนนี้นักร้องโดนแขกอีกโต๊ะหนึ่งเรียกคล้องอะไรไปหมดแล้วครับนาย
ฮะ งั้นไปทารารีโนเวทแล้ว
เรียกตัวประมาณไหนฮะผมจะได้จองไว้ให้ก่อนเลยฮะนาย
ถูกสุด
ถูกสุด
อืม
ของช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
รถแห่คืออะไรฮะ
เป็นคันรถแห่
ดี ใช่